ยินดีต้อนรับสู่ช่องปันกะพิ้งค์ Channel พบกับรายการเรสเตอรอง สองแม่ครัว วันนี้เสนอเมนูคั่วกลิ้ง ที่เป็นไง ไปจำวัตถุดิบกันเลยจ้า หมูสับ พริกแกงใต้ พริกไทย พริกชี้ฟ้าแดง ผลรใบมะกรูด นำหมูสับใส่กระทะรวนหมู จนเกือบสุก จากนั้นใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกไทย และผิวมะกรูด ใส่ผงปรุงรส น้ำตาลทรายเล็กน้อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ใส่พริกแดงซอย ใบมะกรูดหั่นฝอย คนทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วจ้ะทุกคน เมนูเนี้ย เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี แต่คิดอีกที ไม่กินดีกว่า คำคมวันนี้ ถ้าเรา มัวแต่โทษตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ คนอื่นจะผิด
เสียงกาเว้าเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
พี่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่
สวัสดีค่ะ
มา